เอาใส่บัวไว้เบิ่งเปลวไฟตกลงมา
<laughs>
ตกเลยตกลงที่ใด
เออ ก็จริงเพราะว่า
ก็ไปน้ำไผ่เด้อ
เออ มันหน้าแล้งด้วยเนาะ อันนี้ตาเขาเริ่มจุดให้มันเป็นควันแล้วนะ แล้วก็มีการแจ้งคนด้านล่างบอกว่าให้เตรียมน้ำเพราะว่าเผื่อไฟมันหยดลงมา ช่วงนี้มันหน้าแล้ง เดี๋ยวไฟจะไหม้ในป่ายางซะก่อน แล้วต้องคอยดับข้างล่างถ้ามันมีเป็นไฟเปลวไฟร่วงลงมากับพื้น อันนี้ต้องระวังนะคะ
ยุงกำลังมาพอดี
กำลัง <laughs> มือก็ถือกล้องสั่นเนี่ยเพราะว่ายุงมันกัด
<laughs> กำลัง ยุงกำลัง
<laughs> แล้วมันอยู่นิ่งไม่ได้ยุงกัด โอ้ยควันเต็มตัวตาเลย
โอ้จุดไฟแล้วนี่นะ
นี่เริ่มเตรียมอุปกรณ์ถังใส่น้ำผึ้ง
ไฟลุกแล้วนี่เห็นไฟแล้วทีนี้
เออ
ถ่ายไว้ก่อนถ้าทัน <laughs>
กำลังเล็งอยู่ว่าไฟ จะลนตูดตาหรือเปล่า โอ้ยยุงกัดมือขยับไม่ได้ ขออภัยภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ เพราะว่า ต้นไม้มันสูงมาก เราต้องซูมแล้วมือมันต้องนิ่งมากจริง
ได้ยินเสียง
เสียงแม่มันน่ะ
เสียงผึ้งเหรอ
เสียงแม่มันน่ะออกจากรังนั่นน่ะ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
อุปกรณ์ตามีแค่นี้นะ
มีแค่นี้แหละ
ไอ้คุมหัวเลยเนี่ยนะ
มีดแกไม่ใส่หรอก ก็อย่างนี้แหละ
ถ้าใครพูดมันเดียวเนี่ยผม
เออตะข่ายคลุมหัวแค่นี้นะ
เออมีแค่นั้นแหละ
แต่เสื้อนี่ถอดหมดนะ แต่คลุมแค่หัว
<laughs>
เสียงอื้ออึง
ว่าสิจักพันตัวจักหมื่นตัวแล้วเดียว
โอ้ย
เสียงซ้ำนั่นน่ะไป
เดี๋ยวว่าพันเหรอ ผมว่ารักแสนอัพ
ขนาดเมี่ยมห้างเดียว วันนั้นเอากับไอ้เบลเมี่ยมอ่ะยังได้ขวด
โห
ไอ้
นี่คือถ้าอยู่ตรงนี้ถ้ายินเสียงนะคะมันจะแบบ เสียงเหมือนอะไรอะเสียงเหมือนแบบบนถนนแล้วรถมันวิ่งผ่านอะเนาะ
ลมพัด
เออเสียงเหมือนลมพัดแรงๆอะแต่นี่คือเสียงผึ้งนะคะเพราะไม่มีลมเห็นปะเห็นใบไม้ปะ แต่มันได้ยินเสียงเลยว่า
ลมเริ่มมาแล้ว
ชัดมากเลยอะ
เป็นใบยาสูบบ่พอหรือเป็นใบงู
โห
อยู่ไส
เรามัดขึ้นไปนะ
อย่าสูบเนี่ย
โอ้
อ๋อนี่คือต้องเป็นใบยาสูบด้วยเหรอพ่อ นี่หนูเพิ่งได้ยินเสียงผึ้งครั้งแรกในชีวิตที่แบบ อย่างเงี้ย
เนี่ย
โห
บ่
เห็นว่า
ดัง
แม่นยา
บินอยู่
มาก
บ่เอาไปร่นบ่เบล
นะเห็นไหมขวามือ
ว่าใบยาสูบ
โอ้จริงจริง
เห็นไหม
อ้อมหรือ
จริง อุ้ย
โอ้
จะมองนี่เห็นไหมเห็นไหม
จุดมันคิวเด้ยาสูบเมา
เออ
เนี่ยค่ะเห็นผึ้งไหมคะ อยู่ตรงเนี้ยไกลมากนะแต่ได้ยินเสียงผึ้งชัดมากเนี่ยจากกล้องเห็นเนาะตอนนี้บินหนีออกมาแล้วเอาจากรังละ ดูดิ จากตอนแรกสงบนิ่งทุกอย่างนะคะตอนนี้แบบบินกระพือออกมาแบบ แล้วก็เห็นบางตัวมาใกล้ๆแถวนี้เหมือนกันเราจะโดนลูกหลงปะวะ
ไอ้นี้เป็นไร มันไม่ค่อยลงข้างล่างไงขึ้นบนอย่างเดียว
ได้ยินเสียงหึงหึงหึงดังมาก
กลับไปบ้านยังสั่งใหม่เนี่ย
ช่วงนี้พี่ก้องแกบอกนั่น แกบอกว่าแกไปอบรมเรื่องที่บอกถามเราแล้ว ก็
โอ้เห็นไฟแล้วนี่ว่า ไฟลุกแบบเลย
นี่มองไม่ค่อยชัดค่ะมันเริ่มมืดแล้วด้วยแล้วก็ ใบไม้กิ่งไม้บังแล้วก็ควันอีก อาจจะมองไม่ได้ไม่เห็นตอนตัด น้ำผึ้งเนาะ สูงมาก ว่าสูงมากไปกว่านี้มันจะยิ่งแตกอะ
อ๋อเห็นไฟแล้วนี่ว่า ขอสักภาพก่อนไฟเนี่ย <laughs>